ไหนแพนด้าแพนด้าอยู่ไหนแพนด้า โอ้โห อ้าวนกฮูกไหนอ้าวอยู่ไหนอ้าว อ้าว
ไหนเอานกฮูกอยู่ไหนนกฮูกอ่ะ
อ้าวอยู่ไหนอ้าวนกฮูกอยู่ไหน
อืมเราได้หาได้ไงลูก
แบหมี ไหนแบ แบอยู่ไหนอยู่ไหน หมีอยู่ไหนแบหมี โอ้โห ยักษ์จามารีอยู่ไหนจามารี จามารีอยู่ไหนจามารี
มีครับลูกออเดอร์หาก็เจอ
โอ้โห ยอด จบจบ อีกัวน่าไหนอีกัวน่าอยู่ไหน พร้อมเรียนต่างประเทศแล้วเนี่ย อันไหนอันไหนอ่ะไม่บอกด้วยอันไหน อะไรเนี่ย ไหนอยู่ไหน
อ่าง
Very good ยอดเลยว่ะ
อ่าง โอเค next
ไหน จากัวอยู่ไหนจากัว มันนี่ เดี๋ยวยากๆแล้วนะออเดอร์
อุ้ย
นะ
เดี๋ยว easy easy
วอรัสอยู่ไหนวอรัส วอรัส เฮ้ย รู้จักด้วยเหรอวอรัส
อ้าวใครสอน
ยอดอ่ะ ฮะ
ไปเลย
วอรัส เอาใส่เร็วเรียงนี่ วอรัสไงวอรัสอ่ะใส่ดีๆวอรัสวอรัส
หนึ่ง
เอาใส่ดิ วอรัส ปล่อยดิปล่อย
อ้าว next next อ๋อ ของพ่อขอน
เรียกเลย
Caterpillar
เฮ้ย ยอด
<laughs>
อีแรงว่าไง คือยังไง
Vulture
Vulture Vulture เหยี่ยวอีแร้ง
Vulture
ไหนอีแร้งอยู่ไหน
นกแร้ง
แล้วนกแร้ง นกแร้งอ่ะ
นกอีแร้งอยู่ไหนนกอีแร้ง
ยากนะเฮ้ย
อื
ยอดเลยว่ะ
ม ย่าเก่งมาก
ใช่หรอ รู้ได้ไง
ใครสอนเราด้วยใครสอน ยายสอน <laughs> ใครสอน
นี่อะไร squirrel squirrel
Squirrel
squirrel ไหน
Squirrel
ไหน squirrel อยู่ไหนครับ โอ้โหยอด ไหนที่ ไอ้นี่มันชื่ออะไรนะ
อะไร
เม่น ชื่อมัน โอชิน
เออชิน เออชิน
เออชิน เออชิน เออชินเม่นไหนเม่นอ่ะ โอ้โห
เรานั่งงงพ่อออกเสียงไม่ถูก
เออ ออกเสียงยากจัง โอ้เนี่ยแหละปัจจัยซึ่ง อ่ะอันนี้อะไรไนติงเกล โอ้โหถูกได้ไงวะ สุดยอดเลยว่ะ
ดู
จ็อบ
ใครสอนรู้บ้างใครสอนเขามาเลย ง่าย
กูจ็อบ นี่อะไรคิว
Quail
อ่ะ ยอดนี่ไม่มีผิดเลยนะเนี่ย ยอดเลย
Very good. Clap your hand. High five.
ให้ไป
เออ High five. High five.
ไป
โอเค โหไม่จบไม่จบไม่จบ เนี่ย